เป๋นใดพ่อง ปี๋นี้ได้ไปลอยกระทงกั๋นก่อ
บ่ได้ไป อยู่บ้าน
โอ้ แล้วน้องนุ่นเหรอ
ไปก่า ไปต๋ามบ้านเฮาเนี่ย
แล้วตั๋วลอไปก่อ
เปิ้นบ่ได้ไป ปี๋นี้เงียบเหงาแต๊
น่ะ ไปแอ่วไหนก็บ่ม่วนปี๋เนี่ย
ก็เขาเล่นมาลบกั๋นต้มๆ ต่ำๆ อยู่นะ
แต่เปิ้นบ่ม่วนก็นอนอยู่บ้านเนี่ย
น้องนุ่นลอไปเล่นกับใผพ่องก่อ อ๋อ อยู่บ้านกา
เจ้า
บ่หื้อไปไหนกา
เจ้า
จุกรู จุกรู
โอ้ ใผน่ะ
จุกรู
ใผอะ เสียงใผอะน้อง
นั่นน่ะ ใผ
เป๋นผีก็ว่าคน เป๋นคนออกมาดีๆ เป๋นผีไปอยู่ป่าเห้วปู๊น
แม่นเนาะ ถ้าเป๋นผีแต่แห่แต่หงก็ไปฮับของกิ๋นของตานตี้วัดปู๊น
เดี๋ยว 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 บ่ใจ้ผี บ่ใจ้ผี อ้าย อ้ายเอง อ้ายเอง
โอ้ ลุง จะไปตางใด
โอ้ น้อง ฮ้องลุงฮ้องหมาดีกว่าเนอะ
อั้นก็หมาไปไหน
บ้านฮ้องลุงก็ได้ ฮ้องอ้ายซ้ำดีเนอะ น้องเขาไปไหน
ฮ้องลุงบ่ได้เจ้า กั๋วเป๋นบาป
โอ้ เป๋นบาปอะหยัง อ้ายก็ยังบ่แก่เจ้าลอ
บ่แก่หน้าเย้ยว่าเหี่ยวลุง
อ๋อ มันตากแดด
อ๋อ แล้วหัวเย้ยว่างอกเจ้า
อ๋อ มันต่อเดียด
ลากเขี้ยวยังว่าหล่อนเจ้า
อ๋อ งัวดีด
อั้นก็ต๋ามใจ๋เต๊อะ ฮ้องอ้ายฮ้องลุงก็ได้อะ
แล้วบ่าเดี่ยวนี้ตั๋วเองไปไหน <laughs> ตั๋วเองไปไหนกั๋นเนี่ย
บ่ไปไหนเจ้า มาอยู่แต่วันเนี้ย ว่าจะซอกั๋นสักกำ มีบ่ได้จะลองซอกั๋นเนี่ย
อ๋อ มาซ้อมซอ
เจ้า
ซ้อมตี้บ้านนั่นใหญ่
ซ้อมตี้ต๋ามห้างไห้เนี่ยเจ้า
แต่เพมันถ้าบ่ได้ยินบ่อายดีเนาะ
เจ้า
อั้นก็ซอสักคนได้ล่ะ
เนาะ ได้เจ้า
ได้เจ้า
โอ้ อ่ะ ขอซอด้วยสักคนเนาะ
เจ้า
อ่ะ ติดนะ ติดนะ มันนกกระทับ ติดตังปะใส่บัวคำ มันยังมางามอ้อมลม มาผ่อตั๋วห้างยังกะมาต้อม นายเป๋นของอภิจะขามเป๋นปลา ผูกสลิดติดต้นสลัด อ้ายใค่จับแขนอี่น้อยมา เนาะ นะกะเจ้าแม่เนาะ เดือใค่นั่งของเยาะลอกจุยกั๋นเลยตอก <laughs> ปะใส่นายกะซ้ำเป๋นสาวจี ใจ๋กะบ่ดี อ้ายตึงบ่จ้างบอก สะดายบ่เติ๊กหัวงำหัวงอก ลุงจะบอกมอกคือสักเตื้อ สักทีถ้าว่าเบาเท่าจะมาเจอสาวจีจะตายเป็นผีแล้วใครมาเกิดใหม่
เท่าแก่แล้วยังมีตัณหาบ่ไปวัดไปวาเตื้อกาป้ออุย
โอ้วัดมันคือมีฮะเนาะอันนี้น้อยอีกะจะไปไหนแทนโอ้โห
ไปซอกกินเฮอมันตุยตุยกลัวป้ออุ้ยจะเป็นลมตาย แม่พอแห้งอย่างกับผีเพศหน้าทุเลศอย่างกับผีพายนายแม่นายเนื้อหนังปอลายร่างกายปอเหี่ยว จะมาอู้เจ้าชู้แต่อังหนังปอยานพอกลางปอเบียวอยากจะเป็นหนุ่มฟอหล่อเฟียวแล้วเคลเกลเข้ามีกอ คอก้อยเท่าแอกอยากหน้าผากก็อ่อยพ่อยังขี้ฝอยย้อยลงหางไข่
เฒ่าสอบกอกผมงอกเต็มหัว พอเปิ้นแต่งตัวอย่างกับเด็กแว้น
<laughs> คนเฒ่าไฮเทค <laughs>
ว่าอะหยังมันก็บ่แน่น มาพอแข้งอย่างตะเกียบก๋วยเตี๋ยว มาแต่งตัวอย่างกับวัยรุ่น มาหมกมุ่นสาวน้อยอย่างเดียว เหนียว แม่เหนียวพ่อเปิ้นเตียวอย่างนกกลหง
ว่าแต่ว่าลูก <laughs> เจ้ามาสาวน้อยเปียกอายุยืน
จอผักกาดใส่ส้มบะขามตำพริกดำใส่ยำไก่ต้มหลังปองอพอคอก็งม จะล้มเป็นอัมพาต
อู้น้ำนุ่งก็ได้อ่ะ
ติดเตียงฟังกำอูปอบ่เป็นเสียงร่างกายโอนเอียงแต่งจะเคียงละอ่อน
มาหันคนเฒ่าแต่งตัวจิโกอย่ามามโนคุยโวปั่นฟ้า
อย่าอั้นแถมหม้อ คนใดก็ได้แต่
ข้าเจ้าเขาเป็นลูกเล่นหลานล่ายังมากล้าคงแวะเตะอังแก่หูไว้แก่ได้ดอกหัวปะงอกเปิ่นบอกบ่าฟัง นานแม่นานหนังหน้าปอยานอย่างเปิ่นตากผ้าตัว
โอ้โหตายละผู้แชม เบาๆหน่อยหนู
จะมาจู้ละอ่อนกินข้าวนมปอแล้วปอลมนึกจะต้มกินลวกผ่อใบหน้าอย่างเปิ่นตากผ้าตัวจะกินลวกสาวไว้ทิ้ง สามคนปิ๊กไปเต๊อะ ใผตึงบ่สน ข้าเจ้าสามคนโนเวเท่กว่า
แฟนหนุ่มมักเหล้า แฟนเฒ่ามักปี๋ มันจึงเอาดี เอาดีอย่างนี้ อดีตของลุงยกนิ้วอย่างอี้ นักเลงหมู่นี้ข้าก็จุนปอคอย เขาเรียกว่านักเลงใหญ่ ไอ้แซม ไอ้แซมปากซอย น้อยกะเจ้าแม่น้อยเป๋นนักเลงปากซอย นักเลงรุ่นพี่ แฟนหนุ่มมักเข้า แฟนเหล้ามักปี๋ มันตึงเอาดียกนิ้วอย่างอี้ ค่าตั๋วอีนายรักพี่ วันนี้โอเคหรือเปล่า นะเธอก็บอกว่ารัก ฉันก็รักเสมอ ฉันรักเธอ เธอรักฉันหรือเปล่า
โอ้ แต่งสลิดคนเฒ่า เปิ้นไปฮับเบี้ยยังชีพวัดกั๋นเงียบเงียบเงียบ มาเต้นเยาะเต้นแหย่งตั๋วสาวน้อยอยู่นี่ มันตึงเปิงเหียแต๊ คนเฒ่าเนี่ยแต๊
เฒ่าป้อเฒ่าแม่นี่ว่ะ
โอ้
ไปอย่างวัดหั้น อันวัดมันมีหั้นน่ะ ไปไม่ได้ก็ได้อะ ที่เคยหาว่าลักหนีมีอะ
ปะ แหม นี่เฮ้ย
โอ้ย ขอเลยบ่ะ
ก็ตี๋คนเฒ่าเหียติดคอกติดปีนะ เดี๋ยวก่อนเต๊อะ
โอ้ย นักเลงขี้เขี้ยว กั๋วคอก บ่ใจ้ว่าไปขังในน้ำรู้บ่ะ บ่ใจ้ไปขังนะ ปลากระป๋องนี่ออกได้ ขอด้วยนะ นักเลงพวกอี้กระดูกคนละ พ.ศ. บ่ะ
อู้อี้ครับ เอากระชักยกบอกเนี่ย
โอ้ กระชักอู้ไปชักยก เอาเป๋นชั่วโมงมาเลย มา
ก่อนจะอู้จะอี้นะ ก็ตี๋กั๋นเต๊อะ หมู่ข้าเจ้าจะปิ๊กละ กั๋วคนใดคนนึ่งไปล้มต๋าย
ฮะ อู้อย่างอี้ หมายความว่ากั๋วกูต๋ายแม่นก่อ ขอโทษ
บ่เป๋นหยัง ลุงแซม ถ้ากั๋วต๋ายอันล้ำเหลือนะ เฮามาเตะปิ๊บแข่งกั๋นบ่ จะได้นัดกั๋นไปเลย เจียวจ้าวกั๋นไปเลย
เอาเลย จะเตะปิ๊บก็ได้ เตะคนก็ได้ มา
โอ้ ได้ก่ะ จะเตะปิ๊บนะ
เออ
อั้นก็ไปเอาเลย ปิ๊บมีในโฮงครัวหั้น ไปเอามาเตะกั๋นเลย
ปิ๊บมีไหน
มีในโฮงครัวก่ะน้อง
เจ้า
โอ้ บ่ต้องห่วง อั้นน้องเขาสามคนเป๋นกรรมก๋านเน่อ จะบอกว่าคนเฒ่าสักกะมอ ผ่อเขาจะเตะปิ๊บกั๋นละกั๋น
เอาเลย ขอเถอะ กระดูกคนละ พ.ศ. นะ
เออ
ขอเลยบ่ะ เตะกั๋นไหน บอกมา
เตะกั๋นแน่ก่ะ แล้วก๋างครัวเนี่ย
ไปปิ๊บมา
น้องเขาเป๋นกรรมก๋านเน่อ
ได้ก่ะเจ้า ถ้าใผชนะ หมู่ข้าเจ้าขอจะพิจารณาเป๋นพิเศษเลยนะเจ้า
โอ้ย เออ อีกอ่ะ
มาอย่างอี้ กิ้วกิ้ว
รับรองน้องไอ้แมนนี่
ทิ้งต๋าย ไอ้แซม
มา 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 มา
ยิงตาย
มานี่ มานี่เสีย
เฮ้ย
จะบอกคนเฒ่าสักกะบอก
เอ้า บ่าเดี่ยวนี้สองคนนี้เข้าใจ๋กติกากั๋นแล้วเนาะเจ้า
โอ้
ใผเตะไก๋เหลือกั๋นคนนั้นชนะ
แน่นอนก่ะ แน่นอนก่ะ
ถ้าใผเตะไก๋เนี่ยน้องจะเอาไม้ไปปักหื้อเน่อ
เออ แต่ดี เฮ้ย จะได้บ่ต้องเป๋นก๋านผิดเถียงกั๋น
ใผเตะก่อน
เอ๊ะ จะหื้อเกียรติคนเฒ่าก่อน ก็จะหื้อเกียรติคนหนุ่มก่อนอ่ะ
เอ้า ปอนี้เตะก่อนเลย
ฮัลโหล
เฮ้ย หมกได้บ่า ก็ดูคนละ พ.ศ. นะ ขอ
คนเฒ่านี่บ่ฮู้เจิงแหมแล้ว ขอเจิงคนหนุ่มไว้ รับรอง ขอไว้นะ ขอไว้นะ
เออ
ไปปู๊นแล้ว ไปปู๊นแล้ว โอ้โห ลุ่มโต้งปู๊นแล้ว ลุงแซม ลุงแซม ลุ่มโต้งปู๊นแล้ว ปะโธ่ ไปปู๊นแล้ว ลุงแซม สู้ได้ก่อ
สงครามไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร
เฮ้ย คนเฒ่าอย่างนี้จะเอาแฮงไหนมาตี๋ บ่เหลือแฮงจะเตียวปะบ่มี อะไรไปเต้นโยกเต้นย่าง ลุงแซม
คิงเกียมยกธงขาวเลย ไอ้แคม
โอ้ ไปมาอู้ สำหรับผมแคมโวไฮโซล้านนาแหมครับ
เฮ้ย
อันเหมาะคนเฒ่าอย่างลุงแซมนะ นี่ตาลุงแซมแล้ว
ไป ไป ไป
เจิญเตะ เจิญเตะ ด้วยอย่างโกโก้โกโก้มา ฮัลโหล เป๋นเยียะ เป๋นยัง เป๋นเจิง ได้หมอกเตะปิ๊บ ปะโถ จะไหวมาเนาะ พอนะ พอนะ บ่เหลือหมวก บ่อยู่บนหัวแล้ว บ่ได้แน่ บ่ได้แน่ โด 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 ปะโถ ปะโถ โด ย่ำเขาพระสุเมรุ โด โด เอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาละ จระเข้ บ่ใจ้ฟาดหาง จระเข้เงี่ยงข้างเนี่ย เอา ไปแล้ว ต้องแซม จะขอเรื่องนี้เนาะ
เอา เตะเลย
ลุงแซมเนี่ย
เอา
ปะโถ ไหน
เอาเลย
เอา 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 ไวกว่านี้นะ
เฮ้ย
โด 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 เอาเลย เอาเลย โด เอาเลย มุมหลอก มุมหลอก เอาเลย โอ้โห มันนี่นะ โด โด เอ้ย จะไปอยากไว้ เอาแล้ว เอาแล้ว เป๋นเจิงเป๋นลายกว่าตาเนี่ย โด โด เอา
No.
โอ้ แต่อี้กิ๋นขาด แต่อี้กิ๋นขาด ชนะแน่อย่างเงี้ย บ่ต้องห่วง
ใผชนะ
โอ้ ต้องเป๋นผมก่ะ
ก็มันบ่ได้อย่างนั้นหรอก ปู๊นน่ะ
ก็ผมไก๋ละเปิ้นน่ะ
ก็ห้าเตะขึ้นไปไม้ปู๊นน่ะ อันนี้มันไปไก๋แต่มันต่ำอ่ะ อันนี้ลอยขึ้นปู๊นน่ะ โอ้ ใผสูงเหลือใผ
อย่างอี้บ่ได้ละ หื้อกรรมการตัดสิน อย่างอี้นะ อู้กับหมู่เรื่องนี้ต้องกรรมการตัดสิน
อันเอาอี้ คนนึ่งก็ได้คะแนนสูง คนนึ่งก็ได้คะแนนไก๋ อันเอาเป๋นว่าสมันเกอ
อะหยัง
สมันเกอ หยัง
เสมอกั๋น
โอ้
มาแล้วใจ๋
นี่แล้วตึงแบบเป๊ะขึ้นแล้วใจ๋บ่ยอมไปแตะ
เอาอี้
มาเสมอกั๋นได้อย่างใด อย่างใดฮะ
ไอ้น้อง
อย่างใด อย่างใด คนเฒ่าว่าใด
ถ้าอันนี้มันบ่ชัดเจน ว่า
โอ้ มันตึงบ่ชัดเจนอยู่แล้ว
ปะเวทีก็ได้
เวทีตี๋มวยเนาะ
เออ
ได้ ได้ก่ะ ตี๋มวยเนอะ เหมือนเดิม
อยากจะเจอซ้ายนับขวาน็อกก็มา
โอ้ ถ้าจะเอาเดิมพันติดนวมไว้เลย